เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ครับ นายกฤษเพชรเพชรบุรณินในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดนครสวรรค์ครับเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน ในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลแม่เปิลอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ครับ
โดยทางมูลนิธินะคะก็ได้ให้ความช่วยเหลือมอบสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นให้กับนายบุญจันทร์สาน้อยอยู่บ้านเลขที่ สามร้อยยี่สิบห้า หมู่ที่ ยี่สิบสี่ ตำบลแม่เปิลอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์เป็นผู้ที่ประสบอัคคีภัยที่อยู่อาศัยนั้นได้รับความเสียหายทั้งหลังซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการปลอบขวัญและก็เป็นกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้แล้วก็เป็นการสนองพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชูปถัมภ์แห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ทรงมีพระราชฤทัยห่วงใยในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากโดยเบิกจ่ายเงินสำรองจ่ายตามหลักเกณฑ์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ด้วยนอกจากนี้ก็ยังได้รับเงินช่วยเหลือในเรื่องของสิ่งของแล้วก็อุปโภคบริโภคด้วยนะคะจากเหล่ากาชาดของจังหวัดนครสวรรค์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์อำเภอแม่เปิลกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ภาคเอกชนที่ได้ให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ด้วยค่ะ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่านนะครับที่ทรงห่วงใยประสบนิกรที่กำลังได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากครับกับผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองครับ